โอเค เราจะมาทำคลิปกันแล้วตอนนี้เราจะรู้ว่าเราจะเล่นแบบไหน โอเค แบบไหนดี ก็แค่เลื่อนไปเรื่อยๆนะ อืม โอเค เราจะดู อันนี้คือเพื่อนของเรา โอเค อุ้ยเราไม่ได้เล่นแบบนี้ เราไม่ได้ชอบเล่นแบบนี้ เราจะไปหาเล่นแบบนี้ อย่างเช่นแบบปูฮาเว่นดีไหมนะ อืม แบบไหนดี แบบไหนก็ได้แหละนะ แบบนี้ไม่เอาอ่ะ อืม แบบนี้ ได้แบบนี้ก่อนแล้วกัน อืมฮึ โอเค แล้วเข้าไปตรงไหนดี เอาไปชินามอน โอเค เราจะเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าเล่นมันไปเรื่อยๆ พร้อมกับตุ๊กตาของเรา ที่มันห้อยอยู่บนตัวเรา เราแค่กระโดดกระโดด อืม โอเค ตอนนี้เรายังไม่โดนเลเซอร์เหรอ อืม ก็ชินามอนก็น่ารัก เอ้ย เออ เราตกอะ เราตก เราก็แค่เล่นใหม่ เข้าใจไหม โอเค เราไม่ควรหัวร้อนกับเกม โอเค เราไปเล่นแต่งตัวดีกว่า นี่เราจะแต่งตัวกันนะ โอเคไหม โอเค อืม โอ้ หัวโล้นเลย หัวโล้นเลย เออ มันลบเครื่องประดับตัวไม่ได้เหรอ เออ ลบออกไปให้หมดดิ โอเค เราผมนี้นะ อืม เออ ไม่เอาดีกว่า โอเค เออ เดี๋ยวต้องไปลบใหม่ โอเค เราจะเอาผมสีชมพูมันน่ารักมาก อืม หรือว่าเราจะใส่เครื่องประดับอัน เราไปโดนหมวกทำไมเนี่ย ต้องลบเครื่องประดับออก โอเค เราหมวกสีนี้ พร้อมกับเจ้าอันนี้ นี่ โอเค เอา เราไปโดนอีกแล้วอ่ะ เราต้องไปลบไหม เออ ไม่ชอบ โอเค ต้องไปใส่สีชมพูใหม่ กระกดกระโดด นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนชุดกัน นี่ชุด ชุด เอา เอาทำไมเปลี่ยนไม่ได้ เออ เปลี่ยนไม่ได้ โอเค อันนี้เปลี่ยนได้แล้ว แล้วเราจะไปเปลี่ยนชุดกัน เราจะไปใส่ผม เราจะเอาเป็นผมสีชมพูน่ารัก พร้อมกับเจ้าอันนี้ อืม